มาดูวิธีการไล่กระรอกค่ะคุณผู้ชมครับปกติเนี่ยเวลามันมาบุกสวนเนี่ยเขาก็จะต้องใช้ทั้งไม้ไผ่เคาะทั้งปี๊บเคาะอะไรแบบนี้แต่ว่ามันเหนื่อยมันต้องเดินไปเคาะทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งไอเดียค่ะไม่ต้องเดินและที่สำคัญกระรอกไม่มาบุกสวนด้วยค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปที่สวน พี เจ Garden Smart Smart Farm ค่ะสวนเกษตรแบบผสมผสานของคุณลุงประเสริฐอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีท่านนี้ล่ะค่ะอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาบอกว่าตอนนี้เป็นฤดูกาลทุเรียนออกดอกเต็มต้นแล้วก็ใกล้สุกแล้วแต่มันประสบปัญหาสิคือทุเรียนก็มีหนามแต่กระรอกก็สามารถมากัดกินได้นะ
อ้อ ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ผลทุเรียนเสียหายเพราะว่าที่นี่เขาปลูกทุเรียนแบบอินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมีก็จะทำให้บรรดากระรอกเนี่ยถูกใจเป็นพิเศษออกมากัดกินผลทุเรียนอยู่ตลอดคุณลุงประเสริฐเขาก็เลยมีไอเดียเจ๋งๆที่จะจัดการกับกระรอกค่ะตามแบบภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ครับ ครับ อา
คือนี่นำวิทยุมาเปิดเพลงในสวนทุเรียนเอาซะเลยอ๋อจะได้เสียงดังไล่กระรอก
อ๋อ กระรอกตกใจนึกว่ามีใครอยู่แถวนี้ครับ
อ่าเขาก็เลยไม่มาคือเขาเนี่ยก็จะนำวิทยุเนี่ยไปใส่ในถังกันฝนแล้วก็ผูกไว้กับต้นทุเรียนแบบนี้
<chuckles>
มันจะยิ่งก้องกังวานไงกระรอกจะยิ่งตกใจเข้าไปอีก
อ๋อ เสียงแบบ Echo <chuckles>
อ่า แล้วก็หมุนไปในทิศทางกระรอกมาทางไหนหมุนไปทางนั้นเลยเปิดทิ้งไว้ช่วงเช้าช่วงเย็นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กระรอกออกมาหากินและไม่น่าเชื่อคือหลังจากที่นำวิทยุมาเปิดนะ
ครับ อ๋อ ครับ
กระรอกไม่มากินอีกเลย
อา
ซึ่งคุณลุงบอกว่าเทคนิคนี้เป็นการนำเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านสมัยก่อนนะที่เขาจะใช้ปี๊บกับไม้ไผ่มาเคาะให้มีเสียงดังแต่ว่าสมัยนี้มันไม่มีเวลาเอาวิทยุไปเปิดแทนได้ผลเหมือนกันนะแล้วก็ใครมีปัญหานี้คุณลุงประเสริฐบอกว่าลองเอาไปทำดูก็ได้
ครับ
อย่างนี้ต้องเปิดเพลงแนวไหนอะสามช่ามะได้ตกใจอันเนี้ยเนี่ย
เออ อันนี้เพลงอะไรเนี่ย เดี๋ยวฟัง
อันนี้เพลงลูกทุ่งธรรมดา
อื ม
อ่าต้องเป็นเพลงมีจังหวะนิดนึงอะกระรอกเขาจะได้ตกใจ
อ๋อ น่าจะเป็นแบบกระรอกสายชิลๆ
อะไรแบบนี้ อ่าใช่
ชอบฟังเพลงลูกทุ่ง เพลงช้าๆนี่ถ้าเป็นน้องเอ๋ยเป็นเจ้าของสวนน่าจะเปิดแนวแบบอะไรนะครับแดนซ์
เดี๋ยวถ้าเพลงช้าเขานึกว่ากล่อมเขาเขามาหานะ แบบ อีดี เอ็ม อะไรอย่างนี้
เออ <laughs>
รับรองว่ากระรอกไม่มาอีกเลย
อะก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในการป้องกันกระรอกไม่ให้มากัดกินทุเรียนนะครับ